HORO BRIEF สรุปดวงสิบทีกับจันโม
สวัสดีค่ะชาวช้อนส้อมทั้งหลายนะคะ
ดูดวงให้สนุกนะคะ เพราะมีทางแก้กับพวกเราจันมุกและชามพลอยค่ะ ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊งกิ๊งให้เราด้วยนะคะ อยากรู้ดวงประจำเดือนพฤศจิกายนกันแล้วใช่ไหมคะ ไปเข้าเนื้อหากันเลยค่ะ ลัคนาราศีตุลค่ะ
สวัสดีค่ะชาวช้อนส้อมตุลทั้งหลายนะคะ
เริ่มกันที่เรื่องของการงานค่ะ
โอเค การงานสำหรับเดือนพฤศจิกาสองห้าหกหกของชาวตุลต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าหลักๆเนี่ยการงานน่ะดูดาวจันทร์และดาวจันทร์มันย้ายทุกๆสามวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวตุลโดยเฉพาะหลักๆจริงๆเวลาจะดูว่าการงานให้แม่นยำต้องดูจากพื้นดวงว่าพื้นดวงของคุณน่ะดาวจันทร์น่ะไปอยู่ในตำแหน่งไหนแล้วดาวจรน่ะไปกระทบกับอะไรกับแล้วดาวจรน่ะไปกระทบกับดาวจันทร์น่ะในช่วงเวลาไหนอะไรยังไงอันนั้นถึงจะแม่นยำเลยจริงๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอภาพรวมก่อนก็คือในส่วนของภาพรวมอ่ะดาวพฤหัสยังเป็นราชาโชคอยู่ในตำแหน่งปัตตนิเพราะฉะนั้นคนสนิทเชื้อ
ค่ะ
แล้วก็คนที่เป็นลูกค้าซัพพลายเออร์ทุกอย่างที่สนิทกันเนี่ยอันเนี้ยคุณจะเริ่มคัดสรรอยู่ในกลุ่มที่ดีละ
ค่ะ
บริวารคุณก็จะมีการคัดสรรคนสนิทสนิทก็คือช่วยงานคุณได้ดีแล้วก็ support คุณได้ดีคนที่ไม่ดีเขาก็เริ่มกระเด็นกระดอนไปหมดแต่ปัญหาก็คือการที่คุณจะเพิ่มปริมาณลูกน้องหรือปริมาณบริวารหรือไอ้โปรเจกต์ใหม่ๆของคุณเนี่ยหลายๆด้านเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะไปตกอรินั่นหมายความว่ามันอาจจะมีอุปสรรคนะคะอ่านะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้อุปสรรคที่ว่าเนี่ยจะแก้ไขได้ ก็ต้องมูกระเซกเล็กน้อยค่ะไปดูท้ายคลิป
ต่อด้วยเรื่องของการเงินค่ะ
ข่าวดีสำหรับชาวตุลนะคะเพราะการเงินน่ะเป็นเกษตรค่ะในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ดีมากนะคะสำหรับชาวตุลนะคะการเงินเป็นเกษตรแล้วไปเจอกับดาวอาทิตย์ด้วยซึ่งดาวอาทิตย์คือมาจากโชคลาภ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของการเงินคุณมีโอกาสได้ทุกขลาภอันเนี้ยแน่นอนนะทุกขลาภในมุมของการเงินคุณมีโอกาสได้ดิวได้ทำอะไรเกี่ยวกับแบบได้เงินได้ทองมาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยซึ่งมาจากลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
มาจากคนสนิทมาจากคู่ครอง
อืม
นะคะสำหรับชาวตุลแต่อย่างนี้ทั้งนั้นนะในเมื่อดาวตัวของคุณเองอะไปตกวินาศนั่นหมายความว่าตัวคุณอะจะวุ่นวาย เดินทางก็เยอะวุ่นวายก็แยะปัญหาที่ไม่ทันคาดคิดไม่ทันตั้งตัวก็มีเข้ามาทำให้คุณต้องแก้ไขปัญหาสนุกสนานราหูก็ไปเข้าอริด้วย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ปัญหาต่างๆที่ต้องแก้ มันต้องเข้าหน้างานเพื่อไปแก้ไปเคลียร์ไปจัดการ
อืม
นึกออกป่ะทีนี้การเงินของคุณ ได้มาเต็มเม็ดเต็มหน่วยมันทำให้คุณสบายใจมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะคะ และอีกอย่างไม่ต้องห่วงการเดินทางนำเงินมาให้คุณอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ ต่อด้วยเรื่องของความรักค่ะอาจารย์
ความรักเป็นมุมมองที่ดีสำหรับชาวตุลอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเล็งแบบนี้และราหูเขาก็เคลื่อนย้ายออกไปแล้วทำให้ความสับสนและความงงงวยในชีวิต หรือความรู้สึกว่าเฮ้ยสถานการณ์แปรปรวนอารมณ์แปรปรวนมันเริ่ม stable ขึ้นมันเริ่มดีขึ้นนะคะ การที่บางคนนะคะที่มีคู่
ค่ะ
ก็อาจจะมีมุมในการที่อยากจะ settle down
ค่ะ
อยากจะวางแผนอะไรให้กับความมั่นคงสำหรับชีวิตคู่
อืม
ส่วนคนที่ไม่มีคู่ก็เริ่มคัดสรรละคัดสรรไอ้คู่ที่ใช่ไม่ใช่ก็เริ่มคัดคัดคัดกันออกไป เหลือคนเดียวแม่เจ้าอ่า
อื ม
เหลือคนเดียวเข้าใจว่า
ค่ะ
แล้วบางคนที่บอกว่าแบบไม่มีคู่เลยแล้วไม่มีคนคุย ช่วงเวลานี้แหละเป็นช่วงเวลาที่ดวงเปิด มีโอกาสที่จะได้เปิดให้มีคนเข้ามาคุย
ค่ะ
ให้มีคนให้คุณเลือกนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมดูพื้นดวงด้วยค่ะ
อืม
สุขภาพคุณเดินทางเยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะเหน็ดเหนื่อยและเมื่อยล้ามากพอสมควรนะคะ ดังนั้นให้รักษาสุขภาพร่างกายและอย่างที่บอกคุณมีโอกาสเจอเกี่ยวกับทุกขลาภ ดังนั้นเนี่ยการเดินทางของคุณให้พกเครื่องรางของขลังไหว้พระสวดมนต์กันก่อนด้วยเหมือนกันนะคะ เพื่อความปลอดภัยกับตัวคุณเองนะ
ค่ะ
แล้วอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของแข้งขาเนี่ย แข้งขาจะมาฟกช้ำดำเขียวนะ และในส่วนของเอ่อมดลูกหัวใจระบบเลือด
ค่ะ โอ้โห
ตรงเนี้ยให้ระวัง ไปตรวจไปเช็คกันนะ มันอาจจะมาให้รำคงรำคาญ ไอ้เรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนฮอร์โมนที่มันผิดปกติทำให้คุณรำคงรำคาญอันเนี้ยมันจะมีอาการค่ะ
ค่ะ แก้และเสริมค่ะอาจารย์
จริงๆสีที่เหมาะกับคุณเนี่ยหลักๆอะค่ะเอ่อเป็นสีแดงนะคะ เป็นสีแดง
ค่ะ
สีแดงได้ สีส้มดี
อืม
นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือสีชมพู
ค่ะ
เป็นไงล่ะ
โอ้ได้หลายสี
ได้หลายสีนะชาวตุลนะคะ สีส้มแสด สีแดง สีชมพู แหวนเสริมดวง คุณต้องมีเครื่องรางของขลังแหวนของขลังอะไรที่เกี่ยวกับพระราหูพระพิฆเนศ ท่านเทพเจ้าใส่เสียงเอี้ยะพกติดกระเป๋าตังอะไรเงี้ยกันเอาไว้ได้เลยนะ
ใครคิดไม่ออกก็สอบถามไปได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นร้านจิวเวลรี่แนะนำให้ตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วอีกหนึ่งเรื่องนะคะ การที่คุณพกเครื่องรางของขลังตรงนี้ หรือสิ่งที่แบบทำให้คุณสบายอกสบายใจ มันไม่ใช่แค่สบายใจอย่างเดียว แต่เขาช่วยคุณได้จริงๆค่ะ การเดินทางของคุณจะราบรื่นมากขึ้นนะคะ แล้ว ส่วนการไหว้ราหูเนี่ย คุณไหว้ราหูอย่างไรให้ไปฟังคลิปที่ผ่านมา เพราะอันนี้เป็นการไหว้ส่งท่าน
ค่ะ
นะ แต่ส่งท่านท่านไปอยู่ในอริ เราก็ควรที่จะต้องให้ท่านน่ะช่วยเราในมุมมองที่ดี เพราะราหูของคุณคือดาวบริวาร
ค่ะส่วน
คือดาวโปรเจกต์ใหม่ๆด้วย
ค่ะ
อ่า
ส่วนการแต่งกายนะคะ ไหว้พระราหูก็จะเป็นขาวหรือดำนะคะ ใครอยากแต่งตัวขาวดำเก๋ๆนะคะ ก็ไปที่ร้านแบรนด์เด็กมีได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ขอให้ลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ